ซอยสั้นตัดสั้นลดการชี้ฟูค่ะวิธีตัดมีตลอดทั้งคลิปค่ะ
อ่าเปรี้ยวไม่ ข้างหลังหนูจะเอาสั้นเลยนะมีปัญหาไหม
จ้าเอาเลย
เอาเลยนะ เออ ข้างข้างหลังแล้วก็ตรงเนี้ยหนูเอาสั้นเลยนะถึงจะหายฟูไม่งั้นผมผมอยากโศกถ้าตัดสั้นก็คือบ๊อบนี่บ๊อบบ๊อบจะบ๊อบแค่ไหนก็ช่างก็บ๊อบนั่นแหละบ๊อบตรงๆบ๊อบนักเรียนนี่แหละตัดประมาณนั้นเออเสร็จแล้วก็ซอยซอยก็คือต้องซอยให้สั้นๆเลยถึงจะไม่มีผมฟู ได้ไหม
ไม่ใช่เด็กแล้วแหละทำไหม
ก็ต้องตัดซอยแล้ว
มันก็ต้องของคนแก่อยู่แล้วแหละ
มันไม่แก่หรอกแก่อะไรล่ะ วัยรุ่นกับผู้ใหญ่ก็ตัดทรงเดียวกันนั่นแหละ เขาตัดสั้นๆเขาเปรี้ยวกันเยอะแยะ ไม่เห็นเจนนี่เหรอ
ไม่มีเวลาเปรี้ยว
เจนนี่ตัดแบบนี้เขายังสวยเลยเห็นไหมล่ะเออก็เท่อีกแบบไม่เห็นเขาจะดูแก่เลยเห็นไหม คิดไปเองว่าตัดแก่
ผมก็เยอะเยอะแล้วก็ฟูฟู
ดีแล้วแหละ คนอื่นเขาเครียด เขาเครียดเขาไม่มีผมกัน มาแต่ละคนมีแต่ ทำยังไงผมจะ ลูกค้าหนูห้าสิบหกสิบก็ซอยสั้นกันหมดแล้ว บางคนก็ซอยเพราะว่ามันไม่เป็นตรง ฟูอย่างเดียวเลย ส่วนใหญ่ก็ฟูอย่างเดียว
ตอนนี้ก็ไม่เป็นตรงนะ
ตื่นมาก็บอกไม่รู้จะทำยังไงกับมันดี ฟู
ตื่นมาก็ไม่มีเวลาจะมานั่ง ใดนั่งเป่า
นั่งยังไงก็ไม่หายฟู
มัน
นะตัดต่อไปมันยาวอยู่ ไม่ตัดจะรู้หรอ ใช่ไหมตัดแล้วจะได้เลิกอยาก ตรงนี้ฉันตัดแล้วมันไม่ฟู มันก็คงไม่ต่างกับที่เรามัดหรอกมั้งใช่ไหม
ไม่ต้องมา
มันมีไม่กี่ทรงมันก็มีตัดปล่อยยาวไปมัดแล้วก็ตัดบ๊อบทรงหมูพิมพ์ปากกาเห็นไหมนั่นแหละที่จะตัดได้ เออแล้วก็ใส่มูสเอาใส่มูสให้มันจับรอนคือดูแลมันคนคนตัดอ่ะใส่มูส เราก็จะได้เป็นบ๊อบอ่าทรงบ๊อบหยิกเหมือนคนเขาดัดหยิกโคนจะหลดปลายอย่างนั้นแหละ เออแต่ถ้าจะไว้ผมหยิกแนะนำนะทำสีให้อ่อนๆลง ให้มันอ่อนนะมันจะเห็นรอนผมแทนที่จะเห็นหัวยุ่งใช่ไหมก็จะไปเห็นรอนผมแทนถ้าผมดำมันจะจะเห็นแต่หัวยุ่งมันจะไม่เห็นรอนผมคือพอหัวยุ่งแล้วก็ไม่เห็นรอนแล้ว คนผมหยิกก็เลยอ่า ถ้าผมหนาทำสีอ่อนมันจะดูน้อย ถ้าคนผมน้อยก็เข้มหน่อยนิดนึง ก็จะดูเยอะ เริ่มดีขึ้นแล้ว มันจะยืดก็ยืดข้างบน เวลาที่จะต้องใช้
ตั้งใจอยู่ที่พระรามสองนะ
ฮะ
อยู่ข้างหน้า
เทียนทะเลเหรอ
จ้า
ใจหายแล้วนะคนจะใจหาย
อืม
เห็นไหมตัดแล้วมันไม่ฟูเห็นไหมเห็นไหม
อืมมันออกไปเลยจะได้ไม่ต้องมานั่ง
เออ
โอ้มัดข้างบน ก็ยังเหลือข้างล่าง
เอาไงดีวะเคยตัดสั้นไหมทั้งชีวิตเนี่ย
เคย
สั้นแค่ไหน
ตัดไอ้นั่นน่ะตัดรองทรง รองรองทรง ยาวอะรองทรง ไม่ไม่สั้นมาก
ผ่านลองทรงมาแล้วไม่มีอะไรให้กลัวแล้ว รู้ว่าไม่เคยตัดเลย เมื่อเมื่อสมัยไหน
นานแล้วจ้ะอืมตั้งแต่ สัก ช่วงประมาณสัก อืม อายุสามสิบกว่า
คิดยังไงไปตัดสอง ตอนนั้น
ๆมันเสียก็เลยเออมามาเอามาตัดอีกก็ทำยังไงก็ทำ
มันเสียแล้ว
อืม โอ้ผมเยอะจริงๆนะ หรือว่ามันฟูเฉย
เยอะ เยอะด้วย ก็ยืดปีละสองหน
ๆอืมนานๆก็จะไปยืดพอยืดมาแล้วก็ไม่ได้ไป ติดประต่อ
มันก็มันอยู่ที่โคนอ่ะโคนยาวก็ไปเอาออกสักทีอ่ะ สั้นถึงยาวไม่ได้หรอกจะสั้นก็สั้นไป จะยาวก็ยาวไป ไม่กลัวแล้วมันยาวได้ อยู่กับมันมาทั้งชีวิตแล้วแหละผมหยิก คงไม่ดีไปกว่านี้หรอก มันพูดถูกไหมอ่ะ
เออ
ยาวแค่ไหนมันไม่ดีไปกว่านี้แล้ว
อืม
ไม่ว่าหนัง
นี่อยู่ซอยไหนอ่ะ
อยู่เลย
อ๋อเทียนทะเลเทียนทะเลยี่สิบไหม
จ้ะ เทียนเออเทียนทะเลยี่สิบ
เคยไปเทียนทะเลยี่สิบ
อืม
เคยเข้าไปหลายรอบ
ไปตัดผมเหรอ
ไปอะไรไม่รู้อ่ะแต่ไปทำบุญหรือเปล่ามันต้องผ่านตรงนั้นหรือเปล่าวัด มีวัดหัวกระบือ
มีเอาวัดหัวกระบือวัดประทีป
เออ เออส่วนใหญ่ไปหัวกระบือแต่ก็ไม่ได้ไปนานแล้ว
อืม เข้าไปข้างในนู้นก็มีเยอะแยะ
น่าจะไปทำบุญอ่ะ ไปหลายรอบแต่มีบ้านลุงเขาอยู่ตรงนั้นเขาอยู่ท่าข้าว มันก็ไม่ผ่านเนาะ
จ้ะ
ถ้าไปทำบุญจะผ่าน ผมมีลูกค้าคนนึงที่เขาหัวฟูแบบนี้
อืมแล้วเขามาตัดยังไง
ตัดทรงสั้นเลย เขาตัดสั้นเลยสั้นแบบนี้แหละตรงนี้แหละแต่ข้างหน้าเขาก็ไว้ยาวแบบนี้แหละ
อืม
สั้นแบบ เขาให้มันตั้งขึ้นไปเลยอ่ะ บอกไม่รู้จะทำยังไงมันฟูปวดหัวเหมือนกัน
อืม
พอยาวมันก็ไม่เป็นทรง เขาก็เลยตัดแบบสั้นๆไปเลย เขาผมไม่หนาขนาดนี้
อืม
ใช่ไหม ฉันฉันแก้ปัญหาหัวฟูฉันอยู่
พอดีมาเห็นในโทรศัพท์โอ้
ทำไมลูกค้ามีแต่หัวฟูๆจังใช่ไหม
ย
ที่ตามมานี่เห็นแต่ลูกค้าหัวฟูๆใช่ไหม
อืม ใช่ก็ดูดูไปเออพอทำแล้วมันก็สวยอ่ะก็เลยเอออยากมา
ลูกค้าผมสั้นหนูอ่ะไม่มีใครสระผมเลยนะ
ไม่ต้องเออเอาแบบนั้นแหละ
ไม่ เอาแบบนั้นเลยนะ
อืม
แต่ละคนอ่ะ
สระเสร็จไม่ต้องมาทำอะไร
เออ น้อยนะที่จะ ยิ่งยายๆนะยิ่งแล้วเลยยาย มันแก้ยังไงอะผมฟู มันก็มีอย่างเดียวคือตัดให้มันสั้นลงให้มันฟู
อืม
แต่ทรงทรงก็บอกแค่นั้นแหละตัด บอกก็ไปไปใส่มูสเอา ไม่ใช่ว่าหายฟูนะเดี๋ยวไปใส่มูสเอา ที่แค่นั้นเอง ตัดสั้นก็ต้องคนเพื่อนทักหน่อยนะ
อืม
ก็จะมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบใช่ไหม
หลานหลานชายไม่ชอบ
ชอบไหมฟู
ไม่ชอบให้ย่าตัดผมสั้น
แต่รู้ไหมว่ายากไหมอ่ะ ยิ่งดียิ่งพอง ไม่มีใครลำบากกับเราหรอก
เออ
ชอบเรื่องของเราฉันลำบาก
ตัวเราไม่ชอบ
ฉันลำบาก ใครจะรู้ว่าเราเราลำบาก สีก็เป็นคนผมหยิกเหมือนกัน หยิกอยากโศกแต่สีไม่หยิกโคนนะเห็นไหมสีหยิกนี่หยิกที่เห็นผมหัวหยิกนี่ผมหยิกตัวเองนะแต่ว่าโคนไม่หยิกมันหยิกแต่ปลาย
อืม
ตอนสาวๆก็ไม่ชอบผมหยิกเหมือนกัน มาชอบตอนผมเริ่มน้อย
อืม
<laughs> เออผมหยิกก็ดี ก็เลยทำสีให้มันอ่อนๆมันก็อย่างน้อยมันก็ไม่มันเห็นรอยใช่ไหมมันก็ดู
อันนี้มันเป็นหยิกโคนใช่ไหม
ใช่
อืม
มันก็จะดูไม่ฟูเท่าไหร่ ถ้าไม่มีเด็กมาก็จะรีบทำ
อืม นี่ มากันหมด
เด็กนั่งรอนั่งรอชมอยู่กับรถชม คุณยาย อุ้ยไม่ใช่คุณยายแล้วจ้าใครอย่ามาเรียกฉันคุณยายเด้อ เรียกฉันคุณพี่เด้อค่ะ บางทีมาคุณยายกลับไปต้องเป็นคุณพี่แล้ว แค่นี้นะ
อย่าง
เดี๋ยวลองให้ดูนะแสกแค่นี้จะเป็นอย่างนี้เห็นไหม แสกแค่นี้จะเป็นอย่างนี้มันไม่สวยแสกอีกนิดนึงหน่อยนึงเวลาใส่น้ำยายืดก็แค่นี้ ตรงนี้นะมันจะสวยกว่าเห็นไหมดูดีกว่าไหมดูดีกว่า ขออีกหน่อยนึง แสกอีกหน่อยนึง ไหนดูกล้องดิ จื้อเป็นไงเป็นไงฮะ เฮ้ยงงไปไถไปไถงงมาก ซื้ออันนี้ซื้อนี้นี่เซเว่นใส่ข้างหลังเดี๋ยวหนูจะใส่อันนี้ให้นี่ตัวจับรอน ใส่แบบนี้ใส่เหมือนกันใส่แบบนี้ลูบใส่มือสระเสร็จนะอ่าพัดลมซักหมาดๆก็ได้พัดลมเป่าก็ได้เสร็จแล้วก็ใส่แบบนี้ กำกำแล้วก็มาอย่างนี้ ใส่เสร็จไม่ต้องหวีแล้วนะ อยู่บ้านอ่ะใส่ใส่เยอะหน่อยก็ได้แต่ไม่ต้องใส่ทั้งหัวก็ได้ใส่แค่นี่เห็นไหมมันจะได้แบบนี้แล้วก็ยืดมาอย่างนี้เอออยู่บ้านนะเห็นไหมหวีมาข้างหลังตรงนี้หวีมาข้างหลังอ่าตรงนี้หวีมาหวีมาอันนี้ เอามาข้างหลังก็ได้นะ โค้งมาอย่างนี้เออเห็นไหมโค้งมาข้างหลังเออเห็นไหมมันจะไปทางโค้งมาเสร็จปุ๊บตรงนี้อยากปล่อยก็ปล่อยลงไป อ่ะเห็นไหม นี่ต้องดูแลแบบนี้ ต้องใส่นะไม่ใส่ไม่ได้นี่หนูสอนให้แล้วนะ นี่เห็นไหมเอออันนี้เราอยากนี่เราก็เป๋แต่แต่อันนี้มาอย่างนี้อ่ะด้านข้างเหมือนกันมาอย่างนี้อันนี้ก็ดึงมาให้มันพองขึ้นให้มันพองต้องให้มันพองมันจะทำหน้ายาวขึ้นเห็นไหม จืดเห็นไหมเป็นคุณนายละ ไม่ไปแล้ว ฮัลโหล อีกสิบนาทีจ้าสิบนาทีก็ได้ซื้อขนมกินรอก่อนเลย
แต่พูดถึงหนีบก็ได้ใช่ไหม
หนีบได้ค่ะนี่หนีบแบบนี้ได้ไหมหนีบจากข้างบน
อืม
ข้างล่างมันหนีบไม่ได้ตรงนั้นเลย ปล่อยให้อยู่ไป แล้วนี่ก็ยืดเอายืดแต่จากตรงเนี้ย ข้างเลยหัวขึ้นไป ส่วนของข้างหน้า หรือที่บ้านหนีบเองอยู่แล้ว
อืม คือไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าเรายืดเราก็ยืดตรงนี้เห็นไหมที่สีเหลือไว้ให้ยาวๆ
อ่า
เขาบอกช่างแค่ว่ายืดแต่ตรงที่มันยาวแค่นั้นเขารู้อยู่ว่าจะเป็นยืดตรงไหน ตรงไหนมันสั้นก็ไม่ต้องไปทำให้มัน เพราะเราตัดบ่อยอยู่แล้ว
แล้ววันนี้มันหยุดลูกน้องไปไหนหมดคะ
มีสองคนนั่นแหละอยู่กันสองคน อีกคนเขาพาลูกไปเรียนต่างจังหวัดกันหมดแล้ว ทำสีอ่อนลงได้นะปกติกบสีอะไรสีอะไรทำสีมา เอาเอาน้ำตาลอ่อนกว่านี้นิดนึง
อืม
จริงมันจะดูผมเราน้อยลง อันนี้สีน้ำตาลเข้มที่กบ
เดี๋ยวไป ไปให้ร้านสาวดูก่อนเผื่อเขาอยากตัดจะได้มาทำสี
เออ